สำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจะไปขึ้นเครื่องค่ะซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็คือวางแผนการเดินทางไว้ค่อนข้างดีเหมือนกันแหละไปก่อนเวลาที่เครื่องจะขึ้นด้วยซ้ำค่ะแต่ว่าในขณะที่นั่งรอนั่นแหละค่ะเธอเหมือนว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งจนสุดท้ายเธอตกเครื่องแล้วก็คือนั่งเข่าทรุดร้องไห้โฮกลางสนามบินเลยหลังจากคลิปนี้มีการเผยแพร่ออกมาหลายๆคนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะเพราะว่าสาเหตุที่ทำให้เธอตกเครื่องก็คือมาจากตัวของเธอเองนั่นแหละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เว็บไซต์ต่างประเทศเขาออกมารายงานค่ะว่ามีผู้หญิงชาวจีนคนหนึ่งก็คือนั่งร้องไห้โฮอยู่กลางสนามบินเลยนะคะโดยรายงานดังกล่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าหญิงสาวรายนี้ค่ะเตรียมตัวสำหรับเดินทางเป็นอย่างดีเลยซึ่งตัวของเธอเองมาถึงที่สนามบินก่อนกำหนดก็เลยให้มีเวลาแบบเหลือมากพอก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินค่ะในระหว่างที่นั่งรอนั่นแหละปกติเราเวลานั่งรอใช่ไหมก็หยิบโทรศัพท์มาเล่นนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่เธอคนนี้ค่ะก็คือหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาช้อปปิ้งเนื่องจากว่าตอนนั้นก็คือเป็นช่วงโปรโมชั่น 11.11 แหมจะพลาดได้ยังไงแล้วก็เลยเพลิดเพลินกับการซื้อสินค้าลดราคาจำนวนมากจนแบบลืมดูเวลาค่ะซึ่งระหว่างนั้นแหละค่ะกำลังช้อปปิ้งเพลินๆแล้วก็มีสตินึกขึ้นมาได้ค่ะแล้วก็เพิ่งที่จะรู้ว่าตัวของเธอเองนั้นตกเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยความตกใจค่ะก็เลยเหมือนแบบทรุดตัวแล้วก็นั่งร้องไห้โฮกลางสนามบินเลยก่อนจะรีบลุกขึ้นแล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่สนามบินนะคะเพื่อที่จะขอเปลี่ยนเที่ยวบินแล้วก็ขึ้นเครื่องในเที่ยวบินถัดไปได้สำเร็จค่ะอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากเรื่องราวนี้นะคะถูกแชร์ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันบางส่วนเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจเหมือนกันนะแต่ว่าบางส่วนก็กลับมองว่าตัวเองที่ตกเครื่องบินเนี่ยเป็นเพราะว่าความละเลยแล้วก็ความผิดพลาดของตัวเองนั่นแหละพร้อมกับเตือนสติว่านี่ก็คงน่าจะเป็นบทเรียนราคาแพงของเธอไปตลอดชีวิตค่ะ